เอาละครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับ ได้เวลามารวมตัวลุ้นโชคกันอีกครั้งนะคะ กับผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม แหม คำถามสำคัญเลยนะครับงวดนี้ ใครกันหน้าที่จะได้เป็นเศรษฐีใหม่ เอ้า ใครมีสลากอยู่ในมือ เตรียมให้พร้อมเลยนะคะกำให้แน่น ๆ เลย แล้วเรามาลุ้นไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขออุ่นเครื่องกันก่อนนะครับ กับรางวัลเลขหน้าแล้วก็เลขท้าย ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นรางวัลที่หลาย ๆ คนเนี่ยมีโอกาสลุ้นกันมากที่สุดเลยทีเดียวครับ มาดูกันเลยครับสำหรับเลขหน้า สาม ตัว มี สอง รางวัลนะครับ ได้แก่ สี่สี่เก้า และ สามสองแปด ครับผม ส่วนเลขท้าย สาม ตัวนะครับ ก็คือ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง และ หกเก้าศูนย์ ครับ และที่รอคอยกันมากที่สุดเลย เลขท้าย สอง ตัว งวดนี้ออก แปดเจ็ด ครับ อ้าว ตรวจกันให้ดีๆ นะครับ ใครจะไปรู้โชคก้อนแรกอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ เอาละครับ ใครที่ยังไม่ถูกต้องเสียใจไปนะฮะ เราไปกันต่อเลย ขยับเข้ามาใกล้รางวัลใหญ่กันอีกนิดนึง กับรางวัลที่ สอง และก็รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ หนึ่ง ครับผม สำหรับรางวัลที่ สอง นะครับ มีทั้งหมด ห้า รางวัลด้วยกัน มาดูกันเลย หมายเลขแรก หนึ่งห้าหนึ่งแปดศูนย์เจ็ด หมายเลขที่ สอง สองเจ็ดห้าเก้าหกสี่ ต่อกันที่ สามเจ็ดสองแปดหกหนึ่ง หมายเลขที่ สี่ ครับ เจ็ดสี่สองสี่ห้าศูนย์ และหมายเลขสุดท้าย สี่หนึ่งหกเจ็ดสี่หนึ่ง ครับ มีใครตรงกับเลขเหล่านี้บ้างไหมครับ ลองดูดีๆ อีกทีนะฮะ ไม่แน่ใจหยุดภาพไว้ก่อนได้เลย โอ้โห อันนี้นี่ต้องบอกว่าน่าเสียดายแทนจริง ๆ เลยครับสำหรับ สอง หมายเลขนี้ ที่เฉียดรางวัลที่ หนึ่ง ไปแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองสำหรับรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ หนึ่ง นะครับ ได้แก่ สาม สี่ ห้า แปด เก้า เจ็ด และ สาม สี่ ห้า แปด เก้า เก้า ครับ เฉียดไปนิดเดียวจริง ๆ และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคน ผมเชื่อว่าทุกคนรอคอยมากที่สุดใจเต้นกันรัวๆเลยใช่ไหมครับ กับการประกาศผลรางวัลที่หนึ่งครับ เอาละครับ รางวัลที่ใหญ่ที่สุดของงวดนี้ หมายเลขเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนไปตลอดกาลมันคือเลขอะไรกันแน่ ไปดูกันเลยครับ และรางวัลที่ หนึ่ง ประจำงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่หมายเลข สาม สี่ ห้า แปด เก้า แปด ครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ สาม สี่ ห้า แปด เก้า แปด ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับเศรษฐีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ สุดยอดไปเลย เอาละครับสำหรับใครที่อาจจะยังตรวจไม่ทัน หรือว่าอยากจะเช็คเพื่อความชัวร์อีกสักรอบนะครับ เรามาดูสรุปผลรางวัลทั้งหมดกันอีกครั้งหนึ่งครับ นี่คือตารางสรุปผลรางวัลสำคัญสำคัญทั้งหมดในงวดนี้นะครับ สามารถหยุดหน้าจอนี้ไว้ แล้วก็ค่อยๆ ตรวจสอบสลากในมือกันอีกครั้งให้ละเอียดถี่ถ้วนได้เลยนะครับ ไม่แน่ว่าอาจจะมีรางวัลซ่อนอยู่ก็ได้นะ และนั่นก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้สำหรับใครที่โชคดีก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะครับ ส่วนใครที่ยังยังไม่ใช่วันของเราไม่เป็นไรเลยครับ เพราะว่าความหวังยังมีอยู่เสมอ วันหน้าเศรษฐีคนใหม่อาจจะเป็นเราก็ได้ จริงไหมครับ เอาไว้มาลุ้นกันใหม่ในงวดหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ